เสี่ย เสี่ยสตังค์ บ้านอยู่คนราชภัฏปีนึงเขาพาเขามาอาบน้ำแต่เขาต้องการแบบยืนอาบ เขา request เออไม่ใช่ request มาแล้วว่ายืนอาบเท่านั้นนะลูกเขาถ้าว่าไม่ยืนอาบมันเขาไม่ยอม ลูกเขาชอบยืนอาบ คือไอ้นี่ต้องตามใจลูกคนด้วย เจ้าของเจ้าของลุง เจ้าของลุงด้วยมาคนนี้ ไม่ได้ต้องตามใจ ร้านนี้คือว่าจะทำงานก็คือตามฐานะลูกค้า เนี่ยด้วยทำได้ก็ได้ยืนอาบก็ได้ สำคัญ บางที่ก็ รำคาญเมื่อเลยลูกคนด้วย แต่ว่าอย่าอย่าให้แม่เขารู้เวลาเราบ่นแบบนี้ ลูกคนรวยที่ตามเอาแต่ใจตัวเองพอแม่เดียตามใจเลยปะเนียนไอ้หมู่ปะเนียน เออ อยากยืนก็ยืน ใช่ไหม สำคัญ มีมีแบบมีมีบังคับอยากยืนก็ยืนยืนให้ดีๆเลย เอ๊ะทำยืนมือเดียวกันแล้วจะทำจับมือเดียวเลยทำพอได้ เออเออจะจับสองมือแล้วพอทักนั้น คนแบบนี้แม่แบบนี้ กิดแพงนะตัวนี้บอกให้เถอะ อยากเกิดมาแล้วอยากเกิดมารวย กิดซ่องเท้ากับลูกค้าคนอื่น รำคาญอยากรวยนะ ไอ้ได้ เนี่ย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 เอาแต่ใจตัวเอง เกิดมาเป็นลูกคนรวยต้องเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้เลย รำคาญเนี่ย อืมนี่นะนี่นะทำอะไรพอถ้าคิดมันก็ไม่พอใจ เออพอแล้วพอแล้วอันนั้นพอแล้วพอแล้วพอแล้วเออไปไปไปพอแล้ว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  เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่ไม่เราไม่ล้างแชมพูที่อีอีกับบ้านแล้วอีอีอีกับหน้าราชภัฏแล้วสำคัญล้างก่อน อำนาจเงินไม่จะช่วยได้ทุกอย่างนะบอกให้เสีย ถือว่ารวย พอพอมาส่งรถเบนซ์ด้วยเล็กเดียว มันน่า ฮะมันน่าไหม เออนวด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  เออนี่นวดอาอยู่ เออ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 ก็โดดก็โดดเออไม่บ่นแล้วพอแล้วพอแล้วไม่บ่นแล้ว อ่า หาไม่ทุกหน้ากันเวลาอาบน้ำแมววะ